สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องน้ำค้างนะครับในช่วงเช้า ก็อยากจะฝากเตือนนะครับ ฝากบอก เรื่องดีๆนะครับฝากแชร์ น้ำค้างในต้นข้าว หรือว่าน้ำค้างในใบข้าว ซึ่ง ผลดีก็มีเยอะนะครับผลเสียก็เยอะเช่นกัน เรา จะมาฟังถึงเรื่องดีของน้ำค้างก่อน น้ำค้างจับใบข้าว ก็คล้ายกับปุ๋ยเกล็ดนะครับที่ฉีดทางใบ ซึ่งน้ำค้างจับใบข้าวในที่นี้ ทำให้ข้าวมีอาการเจริญเติบโตโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำ ทางดินเลย นะครับ ส่วนน้ำค้างที่จับใบข้าวที่ท่านเห็นอยู่ในลักษณะน้ำค้างแบบนี้ ก็เปรียบเสมือนไนโตรเจนหรือยูเรีย นะครับ ซึ่งถ้าน้ำค้างตรงนี้ จับได้ทั้งวันนะครับก็คือถ้ามันไม่หมดไปตอนสายๆนะครับหรือว่าบ่ายๆ ข้าวก็จะเจริญเติบโตดีนะครับใบพุ่งใบกลางใบสวยดีนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้อง เติมน้ำลงไปเลย เขาถึงได้บอกว่าฤดูหนาวเนี่ย น้ำมีความจำเป็นแค่ การละลายปุ๋ย ซึ่งถ้า เราไม่มีการใส่ปุ๋ย เราก็ไม่จำเป็นต้อง ใส่น้ำ ในฤดูหนาว ซึ่ง เราจะประหยัดการวิทน้ำลงไปอย่างชัดเจนนะครับ แต่ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังยังไง แต่อยากจะบอกว่า ข้อดีของน้ำค้าง ก็คือลดการวิทน้ำ นะครับ ซึ่งผมก็จะไม่ได้วิทน้ำเข้านะครับผมก็จะปล่อยให้ดินมีลักษณะชื้นแบบนี้นะครับ โดยใช้น้ำค้าง ทำให้ข้าวเจริญเติบโต ไปได้ในช่วงเช้านะครับข้าวมันจะดู ดีดูสวยในช่วงเช้านะครับตอนประมาณบ่ายๆเนี่ยข้าวก็จะเริ่มกลับไปสู่สภาวะใบเหลืองนะครับหรือว่าใบมันก็จะแจ้นะครับตั้ง ข้าวในช่วงเช้าเนี่ยเมื่อเราเห็นน้ำค้างจับแบบนี้ผมอยากจะเตือนนะครับว่า อย่าไปฉีดยามันเลยนะครับเนี่ยใบน้ำค้างที่จับแบบนี้อย่าอย่าไปฉีดยาครับอย่าไปฉีดยาช่วงเช้าแนะนำว่า ให้ไปฉีดช่วงเย็นนะครับหรือว่าช่วงสายๆดีกว่านะครับหรือว่าช่วงบ่ายๆอ่ะเพราะว่า ฤดูหนาวเนี่ยมันมันไม่ได้ร้อนนะครับคือเราสามารถฉีดยาได้ช่วงสายๆหรือว่าเย็นๆจะดีที่สุดนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า น้ำค้างเนี่ย มันมีข้อดีข้อดีของมันก็แค่ ลดการ ใช้น้ำทางดินนะครับ และส่วนใหญ่ข้าวจะเติบโตในช่วงเช้านะครับ ส่วนน้ำทางดินเนี่ย ปล่อยเปียกสลับแห้งหรือว่าปล่อยชื้นในฤดูหนาวจะได้ข้าวที่ดีกว่าผลผลิตจะตอบโจทย์กว่าส่วนผลผลิตจะได้ ไร่ละตันเนี่ยมันอยู่ที่ระบบการจัดการน้ำในช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับ การจัดการระบบในช่วงฤดูหนาวก็คือเราใช้ระยะเวลาในการเลื่อนของข้าวเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ระยะเวลาในการเลื่อนอายุของข้าวเนี่ย ทำให้ เราสามารถปล่อยเปียกสลับแห้งได้นานขึ้นบ่อยขึ้น ซึ่งปกติเนี่ยข้าวเราจะไปใส่ปุ๋ยรับท้องตอนสี่สิบวันใช่ไหมครับ เราอาจเลื่อนไปห้าสิบวันเห็นไหมซึ่งการปล่อยเปียกสลับแห้งเนี่ยของผมเนี่ยผมจะปล่อยเปียกสลับแห้ง สามถึงสี่ รอบเลยนะครับ คือรอบแรกเนี่ยคือช่วงยี่สิบวันยี่สิบไปถึงยี่สิบห้าวันเนี่ยผมจะปล่อยเปียกสลับแห้งไปหนึ่งรอบไปแล้วนะครับก็คือยี่สิบเติมน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาแล้วผมก็ปล่อยทิ้งไป สิบวันเลยนะครับกว่าจะสามสิบวันสามสิบห้าวันใส่น้ำใส่ปุ๋ยรอบสองเนี่ยผมรอบปล่อยเปียกสลับแห้งไปสิบวันละ นะครับ เสร็จแล้วหลังจากสามสิบ สามสิบห้าเนี่ยผมเอาน้ำใส่แล้วผมก็ฉีดยาใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับผมก็จะปล่อยเปียกสลับแห้งจนมาถึงตอนเนี้ยนะครับเนี่ยตอนเนี้ย ตอนสี่สิบวันไปแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยน้ำผมแห้งหมดแล้วนะครับเนี่ย ผมไม่ได้สนใจแล้วนะครับว่าน้ำผมจะอยู่ในลักษณะแบบไหนเนี่ยแต่ผมปล่อยแห้งหมดเลย ซึ่งก็เท่ากับ ตอนนี้ผมปล่อยแห้งเป็นรอบที่สองแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยผมปล่อยแห้งเป็นรอบที่สองนะครับข้าวผมก็ อยู่ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยคือผม จะไม่ไม่โฟกัสในเรื่อง ผมจะไม่โฟกัสในเรื่องต้นข้าวผมจะสูงหรือไม่สูงนะ เพราะว่าปุ๋ยปุ๋ยมันไม่ได้เป็นตัวโฟกัสว่าข้าวคุณจะสูงหรือไม่สูง แต่น้ำเป็นตัวโฟกัสผมเคยทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้ข้าวเราสูงไม่ใช่ปุ๋ย ไม่ใช่ยา เข้าใจยังครับ ข้าวมัน มีพัฒนาการหรือว่ามีการเรียนรู้ที่เก่งกว่าเราอยู่แล้วนะครับข้าวมันรู้ว่าฤดูไหนควรสูง ฤดูไหนควรเตี้ย คุณคุณคุณไม่ต้องมองอะไรหรอกครับคุณมองพืชทุกอย่างแหละครับ หญ้าก็เหมือนกันหญ้าฤดูหนาว ทำไมมันถึงเตี้ยได้แค่นี้แหละครับ หญ้าฤดูหนาวทำไมมันถึงไม่สูง เห็นไหมครับ ก็หญ้ามันรู้ว่าฤดูหนาวฤดูแล้งเนี่ย มันไม่มีทางเกิดการที่ น้ำจะท่วมมันได้ครับ ถึงท่านวิทน้ำให้ท่วมให้เยอะยังไง ข้าวก็ไม่โต เพราะว่ามัน เกิดลมมันเกิดสภาวะอากาศ ที่ไม่มีวันจะทำให้น้ำท่วมมันได้มันก็จะไม่เกิดการ เจริญเติบโตหนีน้ำ เข้าใจคำว่าเรียนรู้จากธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ และ ลักษณะน้ำค้างตรงนี้ท่านเห็นไหมครับเนี่ยน้ำค้างตรงนี้นี่นะครับนี่นะครับน้ำค้างเห็นไหมครับน้ำค้าง เนี่ยเราสลัดน้ำค้างปุ๊บน้ำค้างตกลงไปที่พื้นเนี่ยนะครับน้ำค้างตกลงไปที่พื้นพื้นก็จะชื้นแฉะเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าเปียกหมดนะครับเนี่ยมือไม้เราเปียกหมด ก็คือ เมื่อ เราปล่อยเปียกสลับแห้งมาสองรอบ ท่านจะได้เห็นพัฒนาการข้าว แตกกอนะครับเติบโต แล้วก็ไปตามธรรมชาติ ซึ่ง มันจะสอนท่านว่าการเปียกสลับแห้ง มันใช้ได้ในฤดูไหนบ้างมันจะทำให้เราเข้าใจอะไรได้บ้างส่วนเรื่องน้ำค้างข้อเสียของมันนะครับ ถ้าเรามีน้ำลงไปในนาเยอะปั๊บเนี่ย มันจะเกิดโรคเนี่ยครับเนี่ย มันเหมือนหญ้าเนี่ยครับมันจะเกิดโรคใบไหม้นะครับเนี่ยใบไหม้ใบจุดเนี่ยนะครับ เนี่ยคุณดูนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะเกิดพวกโรคใบไหม้ใบจุดโรคเชื้อราแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าโรคเชื้อราใบไหม้ใบจุด แต่ทำไมข้าวไม่เกิดล่ะครับ ก็เพราะว่า เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปในนาเราใช้น้ำค้าง ในการชะลออายุข้าวนะครับ ซึ่ง มันอยากจะ มันอยากจะเลื่อนออกก็ให้มันเลื่อนไปนะครับเราก็ไม่ใส่น้ำให้มันกิน นะครับให้มันกินน้ำค้างยอดยอดข้าวยอดหญ้าอยู่อย่างนี้แหละครับ ส่วน เรื่องเราจะไปเติมน้ำกันอีกเมื่อไหร่ก็ ผมให้มองตรงนี้นะครับว่า เราหว่านปุ๋ยเมื่อไหร่เราก็จะใส่น้ำไปเมื่อนั้นแหละครับเราไม่หว่านปุ๋ยเราก็ไม่ใส่น้ำครับ ผมก็จะปล่อยอยู่เนี่ยครับปล่อยให้ข้าวอยู่ในลักษณะแบบนี้แหละครับเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ลักษณะข้าวมันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับดินแห้งดินชื้นแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วข้าวก็อยู่ในลักษณะต้นแบนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็คือไม่นะครับยังไม่เติมน้ำนะครับ ก็อยากจะเหี่ยวอยากจะแห้งเหี่ยวแดงยังไงก็ปล่อยผมไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่า เราจะใช้น้ำค้างจากฤดูหนาวนะครับน้ำค้างจากหมอกน้ำค้างจากฤดูหนาวเนี่ยให้เป็นประโยชน์ มากที่สุด ส่วนเหลืองๆนะครับเหลืองๆเป็นทางทางเป็นทิวๆเงี้ย เราก็โฟกัสได้นะครับว่า ไอ้ที่เหลืองๆเป็นทางทางทิวๆเนี่ย มันเหลืองเพราะอะไร มันเหลืองเพราะโรค มันเหลืองเพราะว่าข้าวไม่สามารถ ดูดธาตุอาหารจากดินได้เรารู้แล้วนี่ครับว่าข้าวมันเหลืองเนี่ยเนี่ยนะครับใบ เนี่ยนะครับใบใบข้าวปกตินะครับไม่ได้เป็นแผลไม่ได้เป็นอะไร ใบข้าวไม่ได้เกิดโรคเกิดอะไร เราก็ไม่โฟกัสไงครับว่ามันเหลืองมันเหลืองเพราะว่า ข้าวเป็นโรคหรือว่ามันเหลืองเพราะว่า ดินดินในนาเนี่ยมันแห้ง เราเราต้องโฟกัสตรงนี้ก่อนสมมุติผมเนี่ยข้าวเหลืองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองหมดหมดแปลงแน่นอนนะครับเหลืองหมดแน่เหลืองหมดปุ๊บเนี่ย ก็บ่งบอกได้แล้วนะครับว่า ดินในนาเราเนี่ยแข็งละแข็งแบบเดินได้ละ เมื่อแข็งแบบเดินได้ เราอัดน้ำเข้าไปปุ๊บ เราก็จะรอนะครับรอให้ ข้าวปรับตัวจากน้ำการหล่อน้ำครั้งแรกของเราเนี่ยครับ แล้วเราก็ถึงจะหว่านปุ๋ยแล้วข้าวจะกระทุ้งรวงนะครับหรือว่ายืด แต่ตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันจำศีลไปแบบนี้นะครับ คือขนาดต้นมันยังไม่ได้ครับขนาดต้นมันยังไม่ได้ที่จะ ออกรวงมันก็จะไม่ออกหรอกครับ ซึ่งถ้าเราใส่น้ำไปโดยที่ เราไม่ได้สนใจว่าข้าวจะต้นแบบไหนเราไปใส่น้ำขยุกอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย เราไปใส่น้ำใส่ใส่อย่างเดียวเนี่ยโดยที่ระดับต้นระดับ ข้าวเนี่ยยังไม่สามารถที่จะท้องหรือออกรวงได้มันจะเป็นการสิ้นเปลืองการวิทน้ำนะครับ และสิ้นเปลืองการวิทน้ำไม่พอทำให้น้ำค้างด้านบนเนี่ยกับน้ำด้านล่างเนี่ยเกิดอาการ น้ำเยอะเกินไปนะครับทำให้ข้าวเกิดเชื้อราใบไหม้ใบยุบ ฉะนั้น ข้าวอายุ สี่สิบวันแล้วเนี่ยนะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบวันไปแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่น้ำเลยครับ เพราะว่าสามสิบห้าเราเติมน้ำไปแล้วใช่ไหมแล้วเราใส่ปุ๋ยไปแล้วคือเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปสนใจเรื่องน้ำในนาอีกเลยครับ ในฤดูหนาวปล่อย ปล่อยทิ้งยาวๆไปเลยครับยาวๆจนกว่า ข้าวมันจะโตนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ มีอาการออกรวงนะครับ ข้าวที่พร้อมที่จะมีอาการออกรวงก็คือคุณสามารถคำต้นนะครับ คำต้นข้าวเราอะนะครับก็คือผมก็อธิบายไม่ถูกหรอกครับแล้วกล้องก็โฟกัสไม่ได้ด้วยนี่นะครับ คือคุณก็ไปดูต้นข้าวคุณก่อนนะครับเนี่ย ต้นข้าวคุณเนี่ยคุณไปดูต้นข้าวก่อน ลองคำคำต้นข้าวดูก่อน ต้นข้าวมันกลมยัง นะครับ ต้นข้าวมันกลมหรือยัง หรือว่าต้นข้าวมันยังแบน ยังหกเหลี่ยมอยู่ ถ้าแบนกับหกเหลี่ยม ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่น้ำรอบที่สาม เพราะว่าเราใส่ไป ก็ยิ่งไปตอกย้ำเชื้อรากับแมลง เห็นไหม ฉะนั้นตอนนี้ ให้มันกินน้ำค้างไปก่อน กินน้ำค้างไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันอดอดอยากๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง นะครับ ซึ่งการเติมน้ำ เป็นการเร่งการเจริญเติบโตให้ข้าวโตโตขึ้นสูงขึ้น แต่ไม่ได้เร่งให้ข้าวออกรวงนะครับ เพราะว่าเลื่อน เข้าใจคำว่าเลื่อนไหม เมื่อข้าวเลื่อน ถ้าท่านไปรีบใส่น้ำรีบใส่ปุ๋ย ท่านก็จะเลื่อนเงินในกระเป๋าด้วยนะครับ เงินในกระเป๋ามันจะเลื่อนเข้าไปให้ข้าวเนี่ย กินมากขึ้น ซึ่งจะเกิดการจุกจิกเรียกว่าจุกจิกนะครับ จุกจิกก็คือเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เติมน้ำปุ๊บจะเป็นนู่นเป็นนี่เฉียวกับข้าวเนี่ย ก็ คือจะอธิบายแบบลดต้นทุนก็อธิบายแบบไม่ถูกครับ ลดต้นทุน อะไรคือลดต้นทุน ยังไงคือลดต้นทุน ลดต้นทุนคือแบบไหน ทุกวันนี้ที่ทำคลิปอยู่ทุกวันนี้ก็ลดต้นทุนแล้วนะครับ ลดต้นทุนแบบสุดๆแล้วนะครับ ก็คือใส่น้ำหนึ่งเที่ยว หว่านปุ๋ยฉีดยา ใส่น้ำสองเที่ยวหว่านปุ๋ยฉีดยา ตอนนี้กำลังจะใส่น้ำรอบที่สามหว่านปุ๋ยฉีดยา แต่ข้าว ยังไม่มีอาการที่จะท้อง ยังไม่มีอาการที่จะ ออกรวงหรือว่ารับปุ๋ยรับท้องแน่นอน เราก็จะไม่เติมน้ำรอบที่สาม ประหยัดพอไหมก็คือประหยัดแล้วไง แต่จะให้ประหยัดกว่านี้มันมันจะต้องทำยังไงล่ะครับก็ช่วยทำคลิปบอกหน่อยนะการประหยัดของแต่ละคนน่ะ ประหยัดของแต่ละคนในที่นี้ คุณก็ต้องมองด้วยว่าเขาประหยัดยังไงหนึ่ง เขามีค่าเช่าที่ต้องจ่ายไหม สองเขาดูดน้ำไกลหรือเปล่า เขามีค่าใช้จ่ายในการวิทน้ำกี่ทอดกี่ช่วง สี่ปุ๋ยยาแต่ละที่ราคาเท่ากันไหม ห้า ระบบจัดการน้ำพื้นที่นาเสมอหรือเปล่า บางคนนาสี่ไร่วิทน้ำสองวันอย่างเงี้ยเพราะว่านามันไม่เสมอ บางจุดน้ำยังเป็นทะเลบางจุดน้ำไม่มีเลย กว่าน้ำจะถึงก็เปลืองน้ำมันเปลืองเงินเยอะ คุณต้องเข้าใจคำว่าประหยัดก่อนประหยัดในที่นี้คือมันประหยัดแบบไหน สำหรับผมผมก็ว่าผมประหยัดแล้วนะ เนี่ย ลักษณะข้าวอย่างเงี้ยที่คุณเห็นอย่างเงี้ยน้ำไม่มีนะครับเนี่ยน้ำข้างล่างไม่มีเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับ เห็นไหมน้ำข้างล่างแห้งแกกนะครับเนี่ย เขาเรียกเปียกสลับแห้งแล้วคุณดูลักษณะข้าวเติบโตปกติ เนี่ยข้าวอย่างเงี้ยคุณไปเติมน้ำคุณไปสนใจว่าข้าวไม่โตข้าวไม่งามเนี่ยมันงามสุดแล้วโตสุดแล้ว แต่ฤดูมันได้แค่นี้ โฟกัส โฟกัส ฤดูก่อน ก่อนที่จะไปโฟกัสใบข้าวต้นข้าว ว่ามันได้ดีหรือยัง โฟกัสฤดูมันก่อน ฤดูหนาวฤดูแล้ง ข้าวมีพัฒนาการที่ฉลาดกว่ามนุษย์ ธรรมชาติฉลาดกว่ามนุษย์ มนุษย์ไม่ได้ฉลาดกว่าธรรมชาติ เข้าใจตรงนี้นะ ธรรมชาติต้นข้าวต้นหญ้ามันจะรู้ว่าฤดูนี้ไม่มีวันที่จะน้ำท่วม ยอดมันได้ มันก็จะโตได้แค่นี้ แต่ปุ๋ยยา ระยะเวลาที่เราทำ เราทำเพื่อบำรุงต้นข้าวไม่ได้ทำเพื่อบำรุงความสูงบำรุงใบข้าว คำถามมากมายว่าต้นข้าวเตี้ยออกรวงได้ไหม ออกรวงได้ปกติครับ ไม่ได้มีตรงไหนที่มันออกรวงไม่ได้ เมื่อมันถึงระยะเวลา แต่ระยะเวลาก่อนที่มันจะออกรวง โรคแมลงหรือเชื้อราจะกินมันก่อนไหมแล้วไอ้โรคแมลงเชื้อราเนี่ยเกิดจากตัวตัวเรานี่แหละครับมนุษย์ ไม่ไม่สามารถชนะธรรมชาติได้แต่ธรรมชาติมันจะชนะกันเอง มันจะเรียนรู้กับของมันเอง เนี่ยก็ปล่อยน้ำแห้งไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้สี่สิบวันแล้วนะครับสี่สิบวันของข้าวแล้วเนี่ยผมยังปล่อยน้ำแห้งนะครับผมไม่วิทน้ำใส่จนกว่าข้าวจะต้นกลม ถึงจะวิทน้ำใส่น่าจะประมาณสี่สิบห้า ห้าสิบนะครับถึงจะวิทน้ำใส่ก็ปล่อยให้มันแดงไปเลยครับ เดี๋ยวคุณดูแล้วกัน คือการประหยัดต้นทุนน่ะ มันมีการหลากหลายมีวิธีการประหยัดต้นทุนแบบเยอะนะครับ ส่วนผมผมก็ประหยัดได้แค่นี้แหละครับ แล้วน้ำผมก็ไม่ได้มีเยอะแยะด้วยน้ำมีจำกัดนะครับ ซึ่ง ข้าวตรงไหน เหลืองก่อนก็จะรู้ได้ทันทีว่าตรงนั้นน้ำแห้งข้าวตรงไหนยังเขียวยังเฟื้ออยู่ก็จะมองรู้ได้ทันทีว่าน้ำยังเยอะอยู่ นะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้คงได้ความรู้ยาวนานแล้วนะครับได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะผมก็พูดในภาษาแบบที่ผมพาดูแบบนี้แหละนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ